มหาเก้าเล่าเรื่อง ทุกเรื่องที่มหาเก้ารู้ ท่านก็จะรู้ด้วย เชิญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มหาเก้าเล่าเรื่องจะพาท่านผู้ชมมาฟัง มหาชาติเวสสันดรชาดกกัณฑ์ที่เก้า มัทรี พระนางมัทรีฝันร้ายว่ามีบุรุษมาทำร้าย จึงขอให้พระเวสสันดรทำนายฝันให้ แต่พระนางก็ยังไม่สบายพระทัย ก่อนเข้าป่า พระนางฝากพระโอรสกับพระธิดา กับพระเวสสันดรให้ช่วยดูแล หลังจากนั้นพระนางก็เสด็จเข้าป่าเพื่อหาผลไม้มาปรนนิบัติพระเวสสันดรและสองกุมาร ขณะที่อยู่ในป่าพระนางก็พบว่าธรรมชาติผิดปกติไป จากที่เคยพบเห็น เช่นต้นไม้ที่เคยมีผลก็กลายเป็นต้นไม้ที่มีแต่ดอก ต้นที่เคยมีกิ่งโน้มลงมาให้พอเก็บผลไม้ได้ ก็ กลายเป็นต้นตรงสูงเก็บผลไม่ถึง ทั้งท้องฟ้าก็มืดมิด ขอบฟ้าเป็นสีเหลือง ให้รู้สึกหวั่นหวาดเป็นอย่างยิ่ง ไม้คานที่เคยหาบแสกผลไม้ก็พลัดตกจากบ่า ไม้ตะขอที่ใช้เกี่ยวผลไม้พัดหลุดจากมือ ยิ่งพาให้กังวลใจยิ่งขึ้น บรรดาเทพธิดาทั้งหลายต่างพากันกังวลว่า หากนางมัทรีกลับออกจากป่าเร็วและทราบเรื่องที่พระเวสสันดร ทรงบริจาคพระโอรสและพระธิดาเป็นทาน ก็จะต้องออกติดตามพระกุมารทั้งสองคืนจากชูชก พระอินทร์จึงส่งเทพบริวารสามองค์ให้ไปแปลงกายเป็นสัตว์ร้ายสามตัวคือราชสีห์เสือโคร่งและเสือเหลือง ขวางทางไม่ให้เสด็จกลับอาสมได้ตามเวลาปกติ เมื่อล่วงเวลาดึกแล้วจึงหลีกทางให้พระนางเสด็จกลับอาสม เมื่อพระนางเสด็จกลับถึงอาสมไม่พบสองกุมารก็ โศกเศร้าเสียพระทัย เที่ยวตามหาและร้องไห้คร่ำครวญ พระเวสสันดรทรงเห็นพระนางเศร้าโศก จึงหาวิธีตัดความทุกข์ ความโศกด้วยการแกล้งกล่าวหาว่านางคิดนอกใจคบหาชายอื่น จึงกลับมาถึงอาสมในเวลาดึก เพราะทรงเกรงว่าถ้าบอกความจริงในขณะที่พระนางกำลังโศกเศร้าอยู่นั้น ก็จะอ่อนล้าพระนางก็จะเป็นอันตรายได้ ในที่สุดพระนางมัทรีคร่ำครวญหาลูกจนสิ้นสติไป ครั้นเมื่อฟื้นขึ้นพระเวสสันดรทรงเล่าความจริงให้ฟัง ว่าพระองค์ได้ประทานกุมารทั้งสองแก่ชูชกไปแล้วด้วยเหตุผลที่จะทรงบำเพ็ญทานบารมี พระนางมัทรีจึงค่อยทรงหายโศกเศร้า และทรงอนุโมทนาในการบำเพ็ญทานบารมีของพระเวสสันดรด้วย ผู้บูชากัณฑ์มัทรี เกิดในโลกหน้า จะเป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ เป็นผู้มีอายุยืนยาว ทั้งประกอบด้วยรูปโฉมงดงามกว่าคนทั้งหลาย จะได้ไปในที่ใดๆก็จะมีแต่ความสุขทุกหนทุกแห่ง ข้อคิดประจำกัณฑ์มัทรีนี้ ลูกคือดวงตาดวงใจของพ่อแม่ ลูกดีชื่นใจพ่อแม่ ลูกแย่พ่อแม่ช้ำใจ รักใครเล่าจะเท่าพ่อแม่รัก ห่วงใครเล่าจะเท่าพ่อแม่ห่วง หวงอะไรเล่าจะเท่าพ่อแม่หวง ให้ใครเล่าจะเท่าพ่อแม่ให้ เพราะฉะนั้นไซร้พึงเป็นลูกแก้วลูกขวัญลูกกตัญญูที่ชาวโลกก็อนุโมทนา เทวดาก็ชื่นชม พรหมก็สรรเสริญ ขอบคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ สวัสดีครับ